พวกเรานะครับได้ร่วมกันขับเคลื่อน ได้ร่วมกันบูรณาการนะครับในการพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป อำเภอศรีบุญเรืองมีศักยภาพนะครับในหลายๆด้านนะครับผม อย่างที่ท่านผู้กำกับพูดนะครับว่า ฝัน อยากจะทำอะไรก็ทำได้ เป็นนายอำเภอครั้งแรกนะครับปกติศรีบุญเรืองเนี่ยนะครับต้องเป็นนายอำเภอเกษียณกับรอขึ้นปลัดจังหวัด แต่ช่วงนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์มันเปลี่ยนพอดีแล้วก็ว่างพอดีผมก็เลยได้มีโอกาสก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับก็ฝันอยากจะทำโน่นทำนี่หลายอย่าง แล้วก็พอมาเอาความฝันมากางเป็นแผนงานนะครับปรากฏว่ามันทำอย่างที่หนึ่งก็สำเร็จอย่างที่สองก็สำเร็จอย่างที่สามก็สำเร็จสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็สำเร็จผมก็เลยมาทบทวนว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้งานที่เราคาดหวังหรือฝันไว้เนี่ยมันสำเร็จไปหมดนะฮะก็สิ่งหนึ่งนะครับก็คือความเข้มแข็งของส่วนราชการความเข้มแข็งขององค์กรนะครับภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแรงต่างที่ช่วยกันอย่างเต็มไม้เต็มมือ สิ่งที่อำเภออื่นในหกอำเภอไม่มีเนี่ยผมอยู่มาหลายที่ก็คือความเข้มแข็งของพ่อค้าคหบดีนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับผมถือว่ามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะช่วยส่วนทางราชการในการขับเคลื่อนภารกิจนะครับเป็นอย่างมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนผมไม่จะผมจะพยายามไม่พูดรายละเอียดมากเพราะว่าถ้าพูดแล้วมันจะพูดไม่ได้นะครับก็ถือว่าทุกคนนะครับได้มาร่วมกับนายอำเภอนะครับจับมือกันสร้างบ้านแปลงเมืองแห่งนี้หลายสิ่งหลายอย่างตลอดสามปี สิบสามวันนะครับที่ผมได้ร่วมกับทุกท่านทุกภาคส่วนทำงานนะครับก็เห็นว่าก็คงจะเป็นเป็นสิ่งที่ตัวผมเองผมก็ภาคภูมิใจนะครับที่ได้ได้ได้ทำสิ่งที่ตัวเองคิดหวังสำเร็จร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีบุญเรืองนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็คงจะเป็นอนุสรณ์นะครับสำหรับคนรุ่นหลังนะครับให้ได้จดจำพวกเราคนรุ่นเรานะครับได้ ทำสิ่งดีๆไว้ให้กับเขานะครับที่อยากจะฝากไว้จริงๆตาม ว่าจะเปิดป้ายนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ผมเห็นบอกว่าในประเทศนี้นะครับจนแต้มจนมุมการ กับปัญหาปัญหาหนึ่งก็คือปัญหายาเสพติดนะฮะไม่ว่าจะเรื่องการปราบปรามนะครับการบำบัดฟื้นฟู นะครับหรือการป้องกันเนี่ยนะครับเรายกเป็นวาระแห่งชาติครั้งแล้วครั้งเล่า ทำสงครามครั้งแล้วครั้งเล่าแต่สุดท้าย ดูเหมือน สิ่งที่เราทำไปมันสวนทางกับผลลัพธ์ที่มันออกมานะครับผมก็เลยบอกว่าหลังสุดเนี่ยนะครับที่บ้านโนนไทรทองนะครับลูก ลูกลูกในไส้ที่แม่อุ้มท้องเก้าเดือนนะครับ ฆ่าแม่อย่างทรมานนะครับต้องใช้คำว่าอย่างทรมาน ทั้งไขควงทั้งค้อนอะไรอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันมันทำให้ผมฉุกคิดว่าเอ๊ะ ทำไม มนุษย์ที่เราเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐคนหนึ่งเนี่ย มันถึงได้ทำกับบุพการี ของมันได้ อย่างโหดเหี้ยม นะครับโหดเหี้ยมด้วย แล้วก็ทำร้ายคนบาดเจ็บ สามสี่ คนนะครับบาดเจ็บสาหัสก็มาตกผลึกว่าอ๋อยาเสพติดเนี่ย มันทำให้มนุษย์ที่เรียกตัวเองว่าเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ย เลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้น คำถามก็คือแล้วทำไงถึงมันจะออกไปมาจากสังคมได้มันอย่างลากลึกไปพอสมควร ผมก็เลยบอกว่าเอาละ ใครจะคิดยังไงใครจะทำไงไม่รู้แต่ต่อไปเนี้ยนะครับ เราจะ สร้างความหวังใหม่ให้กับชาวศรีบุญเรือง สร้างความหวังใหม่ให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่มีลูกติดยาเป็นทาสยาเสพติดให้เขา ที่เขาจะต้องระเหเร่ร่อนไปอยู่เถียงนาไปทำงานต่างจังหวัดกับไอ้ลูกที่มันติดยาเสพติดเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ เราจะสร้างความหวังให้เขายังไงผู้นำนี่ก็เหนื่อยนะครับวันๆไม่ได้หลับได้นอนเดี๋ยวก็ มีการเผาบ้านมีการคุ้มข้าง นะครับทำไงจะให้ผู้นำเขามีความสุขกว่านี้ แล้วประเทศชาติจะมีความหวังอะไรกับบุคลากรคนของเราที่มันสมองไปติดยาเสพติดผมบอกเอาอย่างนี้เราจะสร้างที่สักที่หนึ่งนะครับให้เป็นที่แห่งความหวังของคนศรีบุญเรืองขณะที่ทุกคนอยู่กันอย่างหวาดระแวงว่าเอ๊ะมีคนถอดเสื้อเดินถือมีดเมาคุ้มข้างเต็มไปหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดหมู่บ้าน เอางี้เราหาสักที่หนึ่งให้เขามาอยู่รวมกันซะ ก็ได้เกิด ค่ายคนดีศรีบุญเรืองแห่งนี้นะครับภายใต้สโลแกนว่าค่ายแห่งความหวังค่ายคนดีศรีบุญเรือง ไม่มีตังค์สักบาทนะครับตรงนี้เคยเป็นป่ารกชัดนะครับในหนึ่งเดือนครึ่งย้อนหลัง แต่ระยะเวลาแค่ไม่ถึงสองเดือน เราสามารถปรับโฉมตรงนี้นะครับให้เป็นสิ่งที่เราเห็นอย่างทุกวันนี้ นะครับโดยไม่มีเงินสักบาท ภายใต้ความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราชาวศรีบุญเรืองทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน กลุ่มพลังมวลชนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านจนถึงตลอดประชาชน ท่านไม่ รับรู้หรอกครับว่า ถ้าท่านไม่มีลูกติดยาสามีติดยาเนี่ยท่านรับรู้ไม่ได้เลย นะครับ ว่าเวลาที่ผมเห็นภาพพ่อแม่มาเยี่ยมลูกในศูนย์แห่งนี้ ผมเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่กอดจูบลูกเห็นแววตาแห่งความหวังที่เขา เขามีความรู้สึกว่าไม่น่าจะ มีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ช่วยกันทำนะครับนี่ขนาดวันนี้เราจะจัดงานเนี่ย คุยกับเฮียไพโรจน์วันสองวันเฮียบอกว่าเดี๋ยวจัดรถมาทำให้เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับสองสามวันเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจทุกภาคส่วน ทุก องคาพยพนะครับค่ายแห่งนี้ไม่มีที่ไหนทำในประเทศไทยนะครับผมบอกท่านไว้ก่อนนะครับถ้าเรายังใช้รูปแบบเดิมๆอยู่ความล้มเหลวมันก็จะซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เป็นบทเรียนให้กับเราแต่ตอนนี้เรามาจับมือกันทำสิ่งใหม่ แล้วสิ่งสิ่งนี้เนี่ยทำมาสามเดือนแล้วนะครับค่ายแห่งนี้เนี่ย รับ ลูกๆของเราเข้ามาสามเดือนแต่มาอยู่ในค่ายแห่งนี้เปิดเนี่ยเดือนกว่าๆนะครับ มันได้เห็นสิ่งเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ลูกๆของเราไม่ใช่ผมจะปล่อยกลับนะครับต้องมารายงานตัวทุกอาทิตย์ชี้เห็นแล้วว่าเราปล่อยกลับบ้านไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดชีวิตเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เรามาตรวจเจอจากร้อยกว่าคนนะครับ สิบห้าคน ถือว่าน้อยมาก ถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็ เราก็นัดมาเรื่อยๆถ้าเจออีกนะครับก็ซ่อมรอบสองหนักกว่าเก่านะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นพลังทางลบที่ลูกๆของเราทำพลังทางลบที่ลูกๆของเราทำไม่ดีในหมู่บ้าน เราเอากลับมาเป็นพลังทางบวก ไปกวาดลานวัดนะครับไปทำนู่นทำนี่ถนนหนทางอะไรต่างๆเนี่ยลูกๆช่วยกันทำหามรุ่งหามค่ำนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับผมอยากให้พวกเราเข้าใจว่าเขาไม่มีใครอยากเลวหรอกครับเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกับเราแหละครับแต่ว่ามันมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาต้องถลำไปตรงนั้นเพราะนั้นค่ายแห่งนี้คือค่ายแห่งโอกาสค่ายแห่งความหวังค่าย พลังความสามัคคีของคนศรีบุญเรืองค่ายคนดีศรีบุญเรืองพวกเราจะต้องรักษามันไว้ นะครับมันจะอยู่ได้ก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับช่วยสานต่อหน่อยเพราะว่าผมก็ เป็นกังวลเล็กๆว่าถ้าผมไม่อยู่ไม่รู้ใครจะมาทำต่อนะครับ ทีมงานของผมนะครับท่านปลัดอุโส หัวหน้าสักกลินและปลัดอำเภอทุกคนเข้าใจ concept ของงานแล้วคิดว่าทีมงานเนี่ยไปต่อได้หัวจิตหัวใจพร้อมเพียงแต่ว่าการสนับสนุนของพวกเราเนี่ยนะครับเป็นกำลังใจสำคัญนะครับผมเชื่อว่าผมจะทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนคือคืนคนดีกลับสู่สังคมให้ได้จริงๆ นะครับแล้ววันหนึ่งจะตบมือหรือหรือจะให้พูดต่อผู้ใหญ่ต้อย เอาพูดต่อเนาะเดี๋ยวค่อยตบมือทีหลังช่วงแรกๆเราอาจจะเข้าของเครื่องใช้จากผู้มีจิตอันเป็นกุศลแต่ช่วงต่อไปผมบอกเลยว่าภายในเดือนสองเดือนนะครับไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเพราะว่าเราใช้ศูนย์ตรงนี้ผลิตทุกสิ่งทุกอย่างเองหมดเลยนะครับแล้วอาหารแต่ละมื้อลูกๆของเราก็จะมีของกินจากน้ำมือเขา ไก่ที่เขาได้เลี้ยงแล้วออกไข่มาจะสอนให้เขารู้ว่ากว่าพ่อแม่จะเจียวไข่ให้กินเนี่ยมันยากขนาดไหน เขาจะซึมซับสิ่งดีๆต้นไม้ทุกต้นที่เขาปลูกด้วยมือของเขารดน้ำพรวนดินมันจะค่อยๆเจริญเติบโตไปไปก็ไปไปพร้อมๆกับความรู้สึกที่ซึมซับอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาเขาจะกลายเป็นคนดีจากการหล่อหลอมให้ค่ายคนดีศรีบุญเรืองแห่งนี้ ค่ายแห่งความหวัง เพราะฉะนั้นพวกเราเดินมาไกลพอสมควรแล้วพวกเราอย่าทิ้งกันนะครับนายอำเภอไม่อยู่ผมฝากสิ่งเดียวตรงนี้แหละทำให้สำเร็จนะครับแล้วผมจะกลับแวะเวียนมาดูนะครับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรจะพูดอันนี้ขนาดไม่ไปแตะนะครับผมพยายามพูดในเรื่องที่เป็นสาระถ้าพูดความรู้สึกเนี่ยมันจะพูดต่อไม่ได้ก็จะให้คุณนายนั่นแหละเป็นคนพูดนะครับก็ขอบคุณทุกภาคส่วนไว้ณที่นี้แล้วกันครับครับ
ค่ะก็ เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มีความรู้สึกทั้งภาคภูมิใจ แล้วก็รู้สึกผูกพันนะคะตลอดระยะเวลาสามปีสิบสามวันนะคะ ที่ได้ติดตามท่านนายอำเภอ นะคะในฐานะแม่บ้านมหาดไทยอำเภอศรีบุญเรืองนะคะ ก็ได้มาทำงานในบทบาทสตรีนะคะ ซึ่งนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ องค์กรสตรีนะคะกาชาดนะคะนะคะแล้วก็ สมาชิกแม่บ้านมหาดไทย นะคะที่ให้การสนับสนุนร่วมไม้ร่วมมือนะคะ ซึ่งพลังสตรีนะคะเป็นพลังที่ งดงาม เสียสละก็มีความสามัคคี นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้
แต่ว่าชัดอยู่ดอกว่าไฟส่อง
ไม่มีที่ไหนนะคะจากที่ประสบการณ์การทำงานหลายๆที่ที่ผ่านมานะคะ มีที่ศรีบุญเรืองแห่งนี้ นะคะก็ต้องขอชื่นชมและก็ ขอบคุณองค์กรสตรีทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ ชาวอำเภอศรีบุญเรืองทั้งในด้าน บรรเทาสาธารณภัยนะคะกิจกรรมสาธารณประโยชน์ นะคะหรือแม้กระทั่งกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในทุกมิติ นะคะ ในฐานะได้ติดตามท่านในอำเภอแล้วก็รับบทบาทแม่บ้านมหาดไทยอำเภอศรีบุญเรืองก็พยายามทำตรงนี้สร้างความเข้มแข็ง ของ ทุกองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กร ทางส่วนราชการเองทางภาคประชาชน นะคะก็ได้เข้ามามีส่วนร่วม ก็ ประสานนะคะซึ่ง เราก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือของภาคเอกชนนะคะซึ่งต้องยอมรับว่า ส่วนราชการงบประมาณก็อาจจะมีไม่เพียงพอนะคะ ในชุมชนของเรานะคะก็มีภาคเอกชนที่พร้อมจะสนับสนุนเพียงแค่มีคนเอ่ยนะคะ ตัวดิฉันเองก็ได้อาสาตรงจุดนี้เพื่อ ผนึกกำลังในทุกภาคส่วนนะคะ เพื่อ ให้พี่น้องชาวอำเภอศรีบุญเรืองเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวอำเภอศรีบุญเรืองนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณ องค์กรสตรีส่วนราชการทุกท่านที่ให้การสนับสนุนครอบครัวของเราในการทำงานเพื่อความสุขของชาวศรีบุญเรืองตลอดระยะเวลาสามปีสิบสามวันที่ผ่านมา ก็ ท้ายสุดนะคะแม้ไม่อยากกล่าวคำลา ก็ต้อง ถึงวาระที่ต้องกล่าวนะคะก็ขออนุญาตนะคะกล่าวคำลาทุกท่านด้วยความเคารพและก็ผูกพันไว้มีโอกาสจะกลับมารับใช้ทุกท่านเหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไป พี่น้องส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับจะได้มอบดอกไม้ส่งกำลังใจนะครับให้กับท่านนายอำเภอชุมพวงครับ